คือทริปเนี้ยพิเศษเพราะว่าเป็นการไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งซึ่ง
ครับ
หมากเป็นคนถ่ายให้เอง
ใช่ครับพี่หมากเป็นช่างภาพให้
เป็นตากล้องคนเดียวเลย
เป็นตากล้องหลักคนเดียวคนอื่นก็ snap มือถือบังคับเลยว่าพี่หมากต้องถ่ายให้
โอ้แต่อันนี้ อ๋อดีจังเลยไม่ได้ใช้ตากล้องก็คืออย่างนี้มันก็จะเป็นแบบ
<laughs>
feel แบบ
มันมันมัน
real ๆเลย เพราะว่าก็คือ
ใช่ครับมันจะไม่แบบ professional shot มากครับพี่ครับ
ไปเที่ยวด้วยกันอยู่แล้วเนอะ
มันจะแบบเหมือน candid ไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ยครับ
ที่กรีซอะค่ะ
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นที่นี่คะ
ญาญ่าเป็นคนชอบอ่านนิยายมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของ myth ที่เป็นเหมือนกับเทพนิยายของกรีซ
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็จะแบบเล่าให้เราฟังเขาก็จะคือเขาเล่าจนกระทั่งคิมไปซื้อหนังสือมาอ่านต่อเลยอะไรเงี้ยเออแล้วก็แล้วก็ที่นั่นนะครับคือจริงๆเราอะกะว่าเราจะไปเที่ยวกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
plan ไว้ตั้งแต่แรกคือจะไปเที่ยวกันเที่ยวกรีซแล้วก็เออนึกไอเดียได้ว่าก็ไปถ่ายพรีเวดดิ้งเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเล่าความเป็นตัวตนของเราสองคนมากกว่าที่จะเลือกสถานที่เป็นหลักอะไรเงี้ยครับเราถ่ายที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็เป็นที่ที่แบบเราอยู่ด้วยกันสองคนแล้วแบบมีความสุขทุกความทุกที่คือความทรงจำของเรา
อืม
<laughs>
แล้วก็ไปที่อิตาลีก็ไปถ่ายแต่นี่ไม่มีตากล้องไปตั้งกล้องสิบวิแล้วก็วิ่ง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 ไปแล้วก็ไปยืน
อ๋อถ่ายกันเอง
ถ่ายกันเองครับแต่ถ่ายเสร็จปุ๊บได้ยินยังติ๊ดติ๊ดติ๊ดปุ๊บวิ่งกลับมาดูกล้องอีก
อ่าฮะ
ไม่รอดกลับมาถ่ายใหม่
อ้าวแต่มันก็ได้ feel น่า
ซาบซึ้งมากเลยครับ
ได้ feel เนอะ
รักนะ
เป็นความทรงจำดีๆเนาะ
ได้ feel มาก จะเหนื่อยมากนะสิบห้ารูปคือแบบพอกันแล้วอะไม่เอาแล้ว
<laughs> ไม่แล้วข
ไม่ไหว
แล้วเสื้อผ้าล่ะขนกันไปยังไงล่ะครับพี่แบร์
ใส่ชุด hiking แล้วก็เอาเสื้อผ้าสวยๆหล่อๆใส่ backpack เข้าไป
อ่าฮะ
แล้วก็พอไปถึงก็ไปหามุมเปลี่ยนเปลี่ยนกันตรงนั้นเลย แล้วก็เอารองเท้า hike boot อะไรเงี้ยยัดใส่กระเป๋า backpack แล้วก็กล้องตั้ง อย่างนั้นเลย
อืม
อ่ะความเป็นเรามันก็ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าความเป็นผู้หญิงอ่ะพี่แบร์เขาเขาก็ต้องมีของเขาที่
เออ
นี่เขาก็ลุย
เขาคิดว่า ปังๆอ่ะ
อื
เขาก็ลุยเขาก็ลุย
ม
กี่ชุดล่ะครับอย่างฝั่งย่าอย่างเงี้ยกี่ชุด
มีสองชุดที่ที่ถ่ายด้วยกันโดยไม่มีตากล้องพี่หมากไม่ได้ไปด้วย
อืม
แค่นั้น
คุณนี่ใกล้แล้วใช่ไหมคะปีหน้าใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วครับพี่ครับครับปีหน้าครับมีช่วงเดือนไปแล้วครับดูฤกษ์ดูอะไรไปแล้วครับแล้วก็มี choice ให้เลือกค่อนข้างเยอะแม่แก้วดูดูให้อะไรเงี้ยก็ก็มันจะมีทั้งแบบวันนี้เป็น สำหรับงานแบบนี้วันนี้จะมีเรื่องราวของแบบ โชคลาภวันนี้จะเป็นเรื่องของเมตตากรุณาจากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
อืม
คือมันมีแบบหลาย category ให้เราเลือกมาก เออก็
อ๋อเพราะว่างานเราจะมีจัดหลายที่มันก็ต้องมีกำหนดก็ตามฤกษ์
หลายที่ครับ มีขอนแก่นมีกรุงเทพมีนอร์เวย์ครับสามที่
แต่ที่จะเริ่มเนี่ยคือ
เราเริ่มจากขอนแก่นก่อนครับประเพณีอีสานงานมั่น
อ่าต้นปีกลางปีปลายปี
ต้นปีครับต้นปี
ก็คือปีหน้าทั้งปีต้นปีแล้วเดี๋ยวก็กลางปีแล้วก็สิ้นปีเอาจริงปะเนี่ยนี่พูดเล่น
ปีหน้าทั้งปีใช่ครับครับ ใช่ครับปีหน้าทั้งปีปีหน้าทั้งปีเลยครับใช่ครับ
ปีหน้าทั้งปี
งานน่าจะแมทใหญ่อยู่เหมือนกันนะที่กรุงเทพอะใช่ไหมพี่แบร์
ไม่ไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ครับเพราะเพราะว่าเราก็กระจายไปเรื่อยๆแล้วกระจายไปเรื่อยๆอะไรเงี้
โอ้โหแน่นอน
อืม
ยฮะ
แม่แก้วเป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะ
ก็โอ้โหเนี่ยตัดชุดรอแล้วเนี่ยผมบอกอย่าพึ่ง
ตัดชุดแล้วตัดชุดแล้ว
<laughs> รีบอะไรอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยบอกเดี๋ยวไม่ทันอีกแป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยบอก
เอาเข้าใจ feel
ชิลไหมเนี่ยหรือว่าเริ่มตื่นเต้นแล้วเพราะมันใกล้ใกล้แล้วนะพี่แบร์ปีหน้าแล้วนะ
ผมว่าเราเราก็ plan ลงตัวนะครับแบบว่ากระจายความเสี่ยงแล้วก็กระจายความกดดันออกไปได้ค่อนข้างดี จริงๆครับเพราะว่าเราเราก็มี
<laughs>
wedding planner อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
feel ไหนคือบางทีนะมันเป็นงานแต่งนะพี่แบร์
อืม
ทีเนี้ย ผู้หญิงเขาก็อยากได้ feel นึงอ่ะเขาชอบเทพชอบอะไรอาจจะเป็น
อืม
feel นึงหรือเปล่าแต่ฝั่งเราเนี่ยเราชอบแบบไหน
อืมก็แล้วแต่สไตล์เนอะคู่เราเป็นยังไงเราเป็นแบบตามใจว่าที่เจ้าสาวหมดเลยไหมร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า
เออ
ไม่ครับ นี่
นี่
นี่เอ
ก็
อ
เออไม่ไม่ครับไม่
จริงเปล่า
<laughs> คือแบบแชร์กันครับแชร์ไอเดียกันแล้วก็จริงๆผมว่า taste ของผมกับน้องอะครับมีความใกล้เคียงกัน input ห้าสิบเขาก็ input ห้าสิบกัน
อ่า
ซึ่งก็ไปในแนวทางเดียวกัน
ใช่ครับ
แล้วว่าที่เจ้าสาวเขาเขาเป็นยังไงบ้างคะระหว่างเตรียมงานเขาบอกเขารู้สึกยังไงบ้าง
ดีครับ เขาก็ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นตื่นเต้นเราเราบางทีเรานั่งนั่งรถอยู่ด้วยกันหรือไปไหนมาไหนก็จะรู้สึกว่าแบบเออมัน เออแป๊บเดียวเองเนาะอะไรเงี้ยเออใกล้แล้วนะเราจะแบบเออมีงานแล้วอะไรเงี้ยเออแต่งเสร็จแล้วจะยังไงกันต่อดีเดี๋ยวไหนจะทำบ้านไหนจะเรื่องอยากมีเบบีแล้วไหมก็ยังคุยเรื่องพวกนี้เรื่อยๆครับแบบเป็นเรื่องที่แบบคุยแล้วก็หยุดคุยคุยแล้วก็คุยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ล่าสุดที่ไปลองชุดแต่งงานร้องไห
อ๋อ้ใช่ครับเขาคงแบบรู้สึกดีครับครับแบบเห็นตัวเองอยู่ในชุดนั้นแล้วอะไรเงี้ยน่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาได้ใส่ชุดอะไรแบบนั้นแบบในชีวิตจริงไม่ใช่แบบคือละครนะครับมีคนบอกว่าละครนะครับผมกับย่าแต่งงานกันแบบ สิบกว่ารอบ
จริงเหรอ
รวม
ใช่ครับ
เคยเคย
แล้ว
เล่น
นับไหม
รวมมาแล้ว
ใช่ครับเล่นด้วยกันประมาณแต่งงานกันมา
แล้วเคยใส่ชุดแต่งงานเนี่ยสิบครั้งแล้วเหรอ
น่าจะสิบครั้งแหละครับที่เล่นละครด้วยกัน
เพราะนี่คือมันไม่ใช่ชุดในละครอ่ะแต่นี่คือ is a real คือแบบเขาเลือกเองหรืออะไรเงี้ยถูกไหมครับพี่แบร์
ใช่ใช่เขาก็เลยแบบน่าจะทัดรู้สึกมากกว่า
พี่ย่าเขาเต็มตัวยังไงแล้วล่ะที่จะเป็นตัวที่จะเป็นเจ้าสาว
เขาจินตนาการว่าเขาอยากจะมีคอร์สเตรียมตัวการเป็นเจ้าสาว
อ๋อ
แบบพวกทรีทเมนต์สปา อะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าทำให้แบบทั้ง ร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยรู้สึกว่าแบบผ่อนคลายที่สุด get ready มากที่สุดอะไรเงี้ยให้ให้แบบสวยที่สุดอะไรเงี้ยสำหรับ
คือทั้งร่างกายทั้งจิตใจด้วยใช่ไหม
งานแต่ง ใช่
ทีมงานเป็นยังไงคะ
แหม
คือชี้เจาะงาเข้าใจป่ะพี่แบร์ชี้เจาะเจาะเจาะ
แหม
อันนี้ยังไม่เจาะนะเดี๋ยวเขาจะถามเลยว่าการ์ดแต่งงานเป็นยังไงคะ
อ๋อเหรอ
เจาะอันนี้เจาะ
ใช้กระดาษบางกระดาษแข็ง
อันนี้เจาะคำอันนี้จะถามเลยก็เกรงใจ
เริ่มลึกไปเลยเลย
เออ
ทีมงานก็คือตามประเทศเลยครับขอนแก่นอีสาน
หรอ
นอร์เวย์ก็สากล
เออ
กรุงเทพก็โอเคงานสากลเหมือนกัน
ของแซ่บๆในงานนี่จะเป็น feel ไหนจ๊ะมี feel ล้มซอยจุไหมหรือว่าเป็น feel แบบคืออยากทราบน่ะชาวบ้านน่ะ
หิวเลย
งานเช้าพี่โห
ออกงานเช้าเหรอ
งานเช้า
โต๊ะจีนโต๊ะอะไรอย่างนี้เหรอไก่สามอย่าง
<laughs>
หรือเป็น feel ไง
ไม่เน้นของกิน
โอ้
ไม่ไม่
แต่ว่าจะมั่วบ้านงานได้งานสมมติว่าเออเขารู้เขาเลิกวันนี้ใช่ไหมเราก็ขับไปมั่วบ้านงานแล้วเธอ
ไม่อยากไปละ
อยู่กลางทุ่งนานะ
หรอ
เออ
อยู่ในคันนาอย่างนี้เลยเหรอ
อยู่ในอยู่ในคันนาเลยจะไปเหรอ
อ่ะเราเป็นประชาชนเนอะเราก็อยากจะถามอยากจะรู้เพราะว่าเขาเป็นคู่ขวัญนะแม่เนา
รอติดตามเลยค่ะ
นะฮะ
ะ
อืม